สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับอ่านหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวสดกันสักนิดหนึ่งนะครับ พุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณข่าวสดนะครับ โควิดระบาดใหม่ทะลุ หนึ่งหมื่น มาตูมลาม ยี่สิบสี่ สมุทรสาคร หนึ่ง เดือน หกพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รายครับ ชัยนาทระยองคลายล็อกผับนนทบุรีเริ่มผ่อนปลน หก กิจการ ทั่วโลกป่วยเกิน หนึ่งร้อย ล้านแล้ว ขณะที่ไทยระบาดรอบใหม่ยอดทะลุ หนึ่งหมื่น มหาชัยเจอเพิ่มอีก เก้าร้อยสิบสี่ รายครับ ด้านบนในหลวงรอสิบครับในหลวงรอสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินด้วยเจ้าคุณพระศรีนาพิราชกัลยาณีทรงบำเพ็ญ พระราชกุศลที่พระที่นั่งอัมพรสถาน พร้อมไถ่ชีวิตโคทรงปล่อยนกพันสัตว์น้ำเต่า เนื่องในวันคล้ายวันเกิด เจ้าคุณพระศรีนาพิราชกัลยาณี เมื่อวานนี้นะครับที่หกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ท่านอายุครบสามรอบนะครับอายุสามสิบหกครับผม อายุสามสิบหกแต่งชุดฟ้า เหมือนกันทั้งสองท่านเลยนะครับ ในหลวงก็ใส่เสื้อสีฟ้า เจ้าคุณพระก็สีฟ้าเหมือนกัน ลายเดียวกันด้วยนะครับ รอสิบเสด็จวันเกิดเจ้าคุณพระนี่ฮะ ทรงปล่อย ทรงไถ่ชีวิตโคปล่อยนกปลาปิติพระราชทานเลี้ยงเด็กคนชราเวชภัณฑ์แพทย์นะครับ พริกแพง แม่ค้าตลาดย่าโมนครศรีราชสีมานะครับเผยถึงสถานการณ์พริกมีราคาแพงเช่นเดียวกับตลาดแห่ง โดยเฉพาะอำเภอพิมายขายราคาเม็ดละหนึ่งบาทเนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวน อีกทางภาคใต้เกิดน้ำท่วมไม่สามารถส่งพริกมาขายอีสานใต้ได้นะครับ ด้านล่างด้านล่างนะครับด้านล่างร้องเงินเยียวยา เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนชูป้ายร้องให้รัฐบาลเยียวยา โควิดทั่วหน้า ห้าพัน บาท สามเดือนไม่มีเงื่อนไขเนื่องจากประชาชนกำลังเดือดร้อนอย่างหนัก จากการบริหารของรัฐบาลที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ พริก เม็ด พริกแพงเม็ด เกือบหนึ่งบาทนะฮะ พาณิชย์แจ้งปมราคาพุ่งท่วมใต้โควิดปิดด่านผลผลิตน้อย ขาดตลาดกินพริกจักพริกเม็ดเกือบหนึ่งบาทแม่ค้ารับของขาดตลาดหลายทอดก็ส่งถึง ราคาพุ่งจนต้องนับ เม็ดขายห้าบาท อันนี้ตำรวจไซเบอร์นะครับ ตำรวจไซเบอร์แถลง จับกุมล่วงละเมิดเด็กสตรีทางอินเทอร์เน็ตนะครับที่เมืองทองธานี พลังประชารัฐจี้แก้ญัตติห้ามโยงสถาบันตูนัดคิติวเข้มสักศึกซักฟอกนะฮะ ฝ่ายค้านขู่ถอนห้ารัฐมนตรีฝ่ายค้านลั่นตรวจสอบรัฐบาลต้องทำงาน ให้สุดเล็งถอดถอนรัฐมนตรีหลังจบศึกซักฟอกยันจำเป็นต้องอภิปรายครม.เทหนึ่ง เก้าหนึ่งล้านก็คือเทหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านให้ตำรวจคุมม็อบนะครับไม้ระยองลั่นปีนี้บึ้มแน่นอน หยุดอ้างโควิดนะครับครม.อนุมัติให้หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านให้ตำรวจใช้ควบคุมม็อบเป็นค่าน้ำมันกำลังพลค่าที่พักวัสดุอุปกรณ์ นี่นะครับ นี่คือข่าวหน้าหนึ่งของข่าวสดนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ